ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองก็กำลังจะเดินลงไป ชั้นแรกค่อนข้างที่จะชันพอสมควรนั่นหมายความว่าบ้านสมัยโบราณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสูงมากเพราะว่าเหมือนเลยอาจจะมีน้ำท่วม ขังได้นะคะแต่ว่า เขาก็ยกให้ระดับให้สูงลองสังเกต นี่เกียร์อยู่ระหว่างกึ่งกลางของบ้าน สวยอ่ะชอบจังเลย ดูกระเบื้องนะคะ กระเบื้องของเขา เป็นกระเบื้องสมัยเก่าอันนี้ก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา เดี๋ยวเกียร์จะเดินพาเข้าไปดูข้างใน นี่สไตล์นี้เลย colonial style เลยนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำอันนี้ก็เป็นบันได อีกอันนึงที่จะเดินเข้าไป นี่ก็จะเป็นอีกห้องนึงอันนี้จะเป็นหลังบ้านแหละ ว้าว อันนี้หลังบ้านนะคะไม่มีหลังคา ทำให้อากาศปลอดโปร่งเพราะที่นี่ค่อนข้างที่จะอับชื้น มาก นี่ก็จะเป็นเหมือนห้องทานอาหาร ที่จอดรถจักรยาน จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะก็เป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆเลยเพราะว่าได้มาอยู่หนึ่งอาทิตย์เนี่ยได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเข้าใจว่าภูเก็ตเนี่ยเขามีแค่ทะเลสายลมแสงแดดแล้วก็ชายหาดนะคะจริงๆแล้วเขามีวัฒนธรรมที่สวยๆสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะคะแล้วก็ เอ่อเชื่อไหมว่าเกียร์ยืนอยู่กลางหุบเขาเนี่ยอำเภอกระทู้เนี่ยเกียร์มองเห็นเขารอบๆแล้วเกียร์รู้สึกว่าเกียร์อยู่เชียงรายอ่ะ โอ้แบบเหมือนอยู่เชียงรายเลยอ่ะเห็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่ามีเขื่อนบางวาดด้วยเราจะไปดูกันว่าที่ภูเก็ตมีอะไรบ้างตามหมูหินอินเตอร์ ดอท คอม ไปเที่ยวกันเลยค่ะ